นี่ก็คือสำรับติ่ง
สวัสดีค่ะ พวกเราสำรับติ่ง วันนี้รายการอะไรกันนะ ที่เราจะมาเสิร์ฟให้ทุกคน มื้อนี้ react แล้ววันนี้จะมา react อะไร
เป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
แสดงนำเป็นคนที่ชอบแบบว่า เสียมสี
ไม่ใช่ ได้ฉายาว่าเขย่า
นักเขย่า
นักเขย่า
เขย่าทุกอย่าง
จะเป็นใครไปไม่ได้ ก็คือคุณบิวกิน มีคนพูดให้ฟังว่า มึง mood and tone นะเหมือนอีเตมาก
ให้อารมณ์อีเต
ให้อารมณ์อีเตมากก็เลยแบบเลยเหรอ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าคำพูดนั้นจะเป็นจริงหรือเปล่า
รีแอคภาพยนตร์เรื่อง
หลานม่า
ค่ะ
ตอนนี้กำลังแบบว่าเป็นกระทรงกระแสเพราะว่าเพิ่งปล่อยมา ไปดูกันดีกว่าว่า พวกเราดูแล้วจะรู้สึกเหมือนอยากหยุมหัวอีเตไหม โอเคเราไปดู
ไม่ใช่อีเตแล้ว
เอาเขาไม่ใช่อีเตแล้ว
เดี๋ยวเราตัดภาพอีเตออกจากหัวไปก่อน
โอเคปิดเตะโอเค เริ่ม
เดี๋ยวกินเสร็จอะไปเล่นไพ่กันนะขามาครบกันแล้วเนี่ย
ไม่ทันไรเอาเงินลูกเงินหลานแล้วไปเปิดเซฟเลยเดี๋ยวกินทั้งหมดตูนเลยเนี่ย
มีปัญญาก็ลองดู
ก็มานี่
เนี่ยกูรู้เรื่องมะเร็งแล้วนะไอเอ็มมันเป็นคนบอก
ก็มันเป็นร่างกายของอาม่าปะเอ็มว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของอาม่าที่อาม่าต้องรู้อะมุ้ยเฮียอยากคุยเรื่องงานสบายๆที่มุ้ยทำ
ฉี่ตุงแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนผ้าก่อนนะกง
อากงยกบ้านของอีให้กับอามุยบ้านนั้นขายได้เป็น10 ล้าน
เฮียอยากได้แบบมุ้ยบ้างต้องทำไงอะ
เฮียรู้ปะว่าสิ่งที่คนแก่เขาต้องการแต่ไม่มีลูกหลานคนไหนให้ได้เลยคืออะไร เวลาเว้ยเฮีย
มา
นึกยังไงจะไปนอนบ้านอาม่า
พวกมึงมาทำไมบ่อยๆวะ
คิดถึง เอ็มซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ้าดังไงมา
กูนับถือเจ้าแม่กวนอิมนะกูไม่กินเนื้อ
พรุ่งนี้เอ็มไปช่วยขายโจ๊กนะมาไปกี่โมงอะ
ตี 5
มันเช้าจังอะ
นกที่ตื่นแต่เช้าอ่ะหาหนอนกินได้ก่อน
หนอนที่ตื่นเช้าอะโดนนกแดกก่อนหนอนตื่นสายก็เลยรอ
หรือมีหลานมาดูแลเนี่ยนะน่าอิจฉามาก
ใช่
อาเอ็ม
ฮะ
มึงก็หว่านพืชหวังผลเหมือนกันใช่ไหม
ที่เราทำอยู่มันผิดไหมวะ
เฮียเราไม่ได้มาทำให้เขาเสียใจนะเว้ยเรามาทำให้เขามีความสุข
มัดไม่แน่นอ่ะ
แน่นมากเดี๋ยวน้ำส้มมันอึดอัด อาม่าเหงาวะเนี่ย อยู่คนเดียวมาตั้งหลายปี
เดี๋ยวกูก็หายแล้วนะ มันก็ไม่ต้องมาดูแลกูแล้วล่ะ
ช่วงนี้ม่าให้เอ็มเกาะกินไปก่อนแล้วม่าหายแล้วเอ็มค่อยไปแล้วกัน
มึงมาอยู่นี่ก็ดีเนาะ สนุกดี กูใจเสียมึงนะ
หลอกด่าอะไรเอ็มมะเนี่ย
กูบอกว่าขอบใจ มึงเป็นคนจีนภาษาอะไรวะ ฟังไม่ออกสักคำ
คนจีนภาษาไทยไง คนจีนภาษาไทย
เออ กูจะนอนแล้ว
เออกลมเลยดิ
ใครหลอกกูมาดูอะไรเนี่ย บาร์บีคิว
ก็ไม่บอกว่ามันเศร้า จะได้รีแอคอย่างอื่นก่อน พูดอะไรดีวะเนี่ย ก็คือแบบว่าสิ่งที่โปรยมาก่อนเลยก็คือเป็นเรื่องแต่งมาจากเรื่องจริงที่มีอยู่ทุกบ้าน
จากที่เราเห็นจากตัวอย่างอะทุกคนก็แบบว่าเหมือนที่เขาเขียนไว้นั่นแหละแบบว่า มันก็เป็นเรื่องจริงของทุกครอบครัวที่มันมีจริง ๆ นั่นแหละเปอร์เซ็นต์มันส่วนใหญ่ด้วยความที่แบบว่าพอคน มีผู้สูงอายุในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบบางทีเขาก็แบบว่าต้องแบบใช้ชีวิตคนเดียว เพราะว่าเหมือนแบบว่าลูกหลานก็ต้องออกไปทำงานหาเงิน เพื่อแบบว่ามาใช้จ่ายในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยผู้สูงอายุอ่ะทุกคนมันก็เหงาอ่ะมันแบบมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เขาแบบสามารถไปนู่นไปนี่ได้แบบไปหาเพื่อนไป
อืม
เดินแบบเดินทางสะดวกหรือแบบว่าร่างกายแข็งแรงอะไรเงี้ยเขาก็อยู่ได้แค่บ้านอะไรเงี้ยแต่แบบ เขาก็เลยแบบว่าได้แค่แบบว่าเฝ้ารอลูกหลานเฝ้ารอ
ที่จะกลับมา
เฝ้ารอลูกหลานเพื่อแบบให้มาใช้เวลากับเขาอะไรเงี้ยเพื่อให้เขาไม่เหงาอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละทุกคนเรื่องจริงมันน่าเศร้าที่แบบว่า
อืม
บางครั้งเราก็หลงลืมคน ที่แบบว่าที่บ้านอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่แบบคนสูงอายุหรอกแบบว่า แค่พ่อแม่เราเองบางทีเราก็ไม่ได้มีเวลากลับไปเพื่อแบบอยู่กับเขาใช้เวลากับเขาอะไรเงี้ยดังนั้นที่พ่อแม่เราก็ยังไม่ได้แก่ขนาดนั้น
อืม
ก็ยังแบบ40-50มันก็ยังแบบว่าโอเคยังแข็งแรงไปไหนมาไหนเองได้อะไรเงี้ย แต่แบบยิ่งคนที่แบบว่าที่บ้านมีคนแบบว่าสูงอายุ70-80อะไรเงี้ยเขาก็คงเหงาแหละ
ใช่แล้วเรื่องแบบว่าเรื่องป่วย เป็นอะไรที่แบบโหแบบแล้วยิ่งถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนแก่ที่แบบป่วยด้วยอะไรเงี้ยเขาแบบ
อืม มันก็ยิ่งนี่เข้าไปเลยอะมันต้องการกำลังใจอะ
อืม เขาคงไม่ เรียกว่าอะไรเขาคงไม่ได้ห่วงว่าตัวเองจะอยู่ได้อยู่มีชีวิต อยู่ได้นานแค่ไหนแต่เขาคงจะแบบ
อยากจะใช้ชีวิตที่เหลือให้มีความสุขกับลูกหลานอะไรเงี้ย่
ใช หรือถ้าแบบว่าเราแบบจะอยู่แบบดูหน้าลูกหลานได้นานแค่ไหนเขาก็ยิ่งต้องการ
เวลา
เวลากับคนในครอบครัวเออมันก็เลยแบบ
ใช่แต่แบบเนื้อเรื่องมันปูมาใจร้ายนิดนึงอ่ะแบบว่า
อื ม
โอเคเหมือนที่ตัวละคร ตัว
อืม
ตัวละครของตัวที่แบบว่าบอกว่าเราไม่ได้ไปทำร้ายเขานะเราไปทำให้เขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่อีกในแง่มุมหนึ่งอ่ะมันเหมือนเราทำเพื่ออะไรบางอย่าง
ใช่คือ
ใช่เพราะว่า เหมือนตัวละคร พยายามที่จะไปอยู่กับ
อืม
อาม่าเพื่อต้องการสมบัติอะไรพูดง่ายๆเออ
บทนี้คือไม่ใช่แค่เล่นกับความรู้สึกของคนดูนะแต่เล่นกับความรู้สึกของตัวละครด้วยความที่ความตั้งใจแรกที่กลับไปหามาจริงๆอ่ะ
มันคือ
มันคือแบบเพื่อจริงๆแล้วก็เพื่อผลประโยชน์จริงๆเอาง่ายๆเพื่อหวังมรดกเพื่อสมบัติ
ผลประโยชน์ อืม อืมเพื่อสมบัติ
แต่พอตัวละครได้ไปใช้อยู่กับแบบใช้ชีวิตอยู่กับอาม่าจริงๆมันผูกพัน
ใช่มัน
จนแบบ
รู้สึกได้นะหมายถึงว่าแค่ตัวละครแค่แบบ
มัน ใช่ แค่ตัวอย่างก็รู้สึกได้อะ
แค่ตัวอย่าง 2 นาทีกว่าๆเนี่ย
ใช่ว่าจริงๆแล้วพออยู่ๆไปอะ
มันเริ่มรักอ่ะเริ่มผูกพัน
ตัวละครใช่แบบว่า ตัวไอตัวละครเอ็มอะแบบผูกพันกับอาม่าจริงๆจนแบบลืมไปแล้วความตั้งใจแรกใช่
ใช่ มันเริ่มรู้สึกผิดอ่ะ
ว่าความตั้งใจแรกของตัวเองคืออะไร
คืออยากได้สมบัติ
ใช่
แต่คราวนี้พอมาใช้เวลากับอาม่า
เออมันมีความสุขอะ
ดัน ดันรู้สึกผูกพันนะรู้สึกแบบว่ามี
อืมแล้วผูกพัน
ความสุข
ใช
ที่ได้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกผิดว่าเราทำถูกแล้วเหรอวะที่แบบเราทำผิดไหมที่เราทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเริ่มคิด
่ เออ จริง รู้เลยว่าถ้าไปดูตัวเต็มอ่ะจะต้องเป็นหมาแน่ต้องไม่ปัดมาสคาร่า
เป็นหมากูเนี่ยร้องไห้เป็น
<laughs> ต้องไม่กรีดอายไลเนอร์
ร้องไห้เหมียนหมาทุกคน
จริงหน้าสดไปดูก่อนแล้วถ้าสมมติว่าไปมีไปเที่ยวต่อก็เอาเครื่องสำอางไปแต่งทางที่ดีก็คือ
ค่อยแต่ง อย่านัดใครหลังจากดูอาม่า
อย่านัดใครหลังจากดูไอ้เรื่องนี้เด็ดขาด
ใช่ก็ นั่นแหละทุกคนมันเศร้านิดนึงอ่ะมันแบบมัน relate กับชีวิตได้นะแบบว่าทุกคนก็คงมีแหละคนที่เราแบบว่า
อืม
ไม่เวลากลับไปหาเขาทั้งที่จริงๆเราก็อยากจะกลับไปนั่นแหละไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะแบบว่าอยากออกไปจากบ้านเพื่อไปแบบทำงานแล้วก็แบบ
อืม
ไม่ค่อยได้กลับบ้านอะไรเงี้ยแบบอย่างพี่เองพี่เป็นเด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคือแบบมันแล้วแต่คนด้วยนะบางคนอ่ะโอเคเราจากบ้านมาไกลเรามาอยู่ใช้ชีวิตคนเดียวที่กรุงเทพหรือแบบอะไรเงี้ยบางคนก็คิดถึงบ้านบางคนเข้ามาเพราะหน้าที่เข้ามาเพราะว่างานมันมีงานรองรับมากกว่าอยู่ที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่สำหรับบางคนก็เขาอาจจะชอบใช้ชีวิตแบบเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนานๆกลับบ้านทีบางที
อืม
เอาอย่างนี้มันว่ากันไม่ได้นะทุกคนจริงๆว่าที่บางครอบครัว safe zone ไม่
เขาก็ไม่ได้ดูอบอุ่นแบบ
ใช่แบบว่าไม่ใช่ทุกครอบครัวที่บ้านจะเป็น safe zone อะ
ใช่
บางคนก็แค่ต้องการห้องหนึ่งห้องที่เราอยู่คนเดียวแล้วแบบสบายใจเป็น safe zone ให้เขาได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ว่ากันไม่ได้มันเป็นความ
อืม
มันไม่ใช่ทุกครอบครัวที่เหมือนกัน
ใช่เพราะฉะนั้นแบบความอินของเรากับภาพยนตร์เรื่องเนี้ยของแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันอืมใช่ก็ไม่มีผิดไม่มีถูก
มันจะไม่เท่ากัน ใช่ก็
แล้วแต่จริต
ดูให้มันเป็นเขาเรียกอะไร
ศิลปะ
ดูให้มันเป็นซีรีส์อ่ะดูให้มันเป็นหนังดูให้มันเป็นความบันเทิง
อืม ใช่
บางคนได้แง่คิดก็ดีไปบางคนได้
อืม
คำสอนก็ดีบางคนได้ความบันเทิง
อืม อืม
ในการดูก็นั่นแหละทุกคนมันไม่มีผิดใครดูแล้วไม่อินก็ไม่เป็นไรนะ
แต่จริงๆแบบ สีภาพอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนอีเต๋สุดๆเลยอ่ะ
เออมันดีเลยจริง
เหมือนแปลรักมากเลยอ่ะ
character ก็อี
อีเต๋มากอีกวนๆอีแบบพูดแบบ อยากพูดอะไรก็พูดอะไรอย่างเงี้ยใช่เลย
คือ character นี้มันจะต้องเป็นบิลกินเหรอ
ไม่คือบิวกิ้นเล่นถึงเอาจริงๆทุกคน
อ่า
แค่2 นาทีครึ่งจากจริงๆแล้วหนัง เวลาเราดูหนังในโรงอ่ะมันประมาณชั่วโมงกับ2
เป็นชั่วโมง
ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ตัดตัวอย่างมาแค่2
อืม
นาทีครึ่งแต่ทำให้เราเข้าใจเรื่องได้แบบ
อืมว่าเรื่องมันจะเป็นประมาณไหน
ว่า เรื่องมันจะเป็นยังไงแล้วนักแสดงเก่งมากที่ทำให้กูร้องไห้ได้ทั้งที่แบบ 2 นาที
ทั้งที่แบบ เออมันไม่ใช่ตัวเต็มอ่ะ
คือมึงแบบว่าเขาทำให้เราอินได้เลยนักแสดงเก่งด้วยตัดต่อเก่งมากแบบคนที่เลือกฉากแบบ
เออ มันส่งถึง
ใช่มันมาถึงหมดเลยที่เขาอยากจะแบบ
อืม
อยากจะพูดกับเราอ่ะ
เออถามว่ารู้ว่ามันจะเส้นเรื่องมันจะเป็นประมาณไหนแล้วมันก็คงจะเศร้าแต่ถามว่าอยากดูไหมอยากดู
อยากดูมันรู้สึกแบบว่าเป็น หนังเรื่องนึงที่จะแบบว่า
หนังเออเป็นหนังน้ำดีเรื่องหนึ่งที่แบบ
เป็นหนังคุณภาพที่ควรจะลองไปรับชมดู
ใช่ ก็อย่าลืมใครมีเวลาก็ฝากด้วยนะคะกับเรื่องหลานม่า
แต่เซอร์ไพรส์น้องตูเหมือนกัน
จริงเซอร์ไพรส์จริงเมื่อกี้ฉันก็ตาโตแบบ
ฉันไม่รู้มาก่อนว่าน้องตูจะมาเล่น ใช่ไหมฮะ
คือแบบที่ฟังฟังมาที่ฟังฟังมาก็แบบเออเรื่องนี้บิวกินเล่นอะไรอย่างเงี้ย
มายังไงอะลูก มันไม่ได้รู้เลยว่าจะมีน้องตูอยู่ในนั้น
ก็คือตัวพ่อกับตัวแม่ไปเลย
คือดราม่าเป็นแบบ dramatic
ใช่
มันเอาไหมคะมันน่าดูมากทุกคนก็นั่นแหละทุกคนฝากด้วยเนาะแล้ว ภาพยนตร์เรื่องหลานม่า
หลานม่า
ชมพร้อมกันวันที่4 เมษายนอยากดูแล้ว
อืม
มันน่าดูจริงๆ
อืม
ก็นั่นแหละทุกคนวันนี้ก็ฝากพวกเราไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับติ่งนะจ๊ะฝากมาดูว่าคอนเทนต์หน้าคลิปหน้าเราจะมาเสิร์ฟอะไร ก็วันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกริ่ง ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย